สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Dararat เพาะพืชค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดปางพระสิบปางนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับอันแรกนะคะก็จะเป็นพระพุทธรูปปางอธิษฐานเพศบรรพชิตนะคะ พระพุทธรูปปางอธิษฐานเพศบรรพชิตนะคะ เป็นพระพุทธรูปอยู่ในอิริยาบถประทับนั่งขัดสมาธินะคะ พระหัตถ์ซ้ายหงายบนพระเพลาหรือว่าตัก พระหัตถ์ขวายกขึ้น ตั้งฝ่าพระหัตถ์เสมอพระอุระหรือว่าอกนะคะ แบนฝ่าพระหัตถ์ไปทางซ้าย เป็นอิริยาบถรวมจิตอธิษฐานของเพศบรรพชิตนะคะ ส่วนความเป็นมาของปางอธิษฐานเพศบรรพชิตนะคะ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกพ้นเขตกรุงกบิลพัสดุ์จนมาถึงฝั่งแม่น้ำอโนมาจึงเสด็จออกเสด็จลงจากหลังม้าประทับเหนือหาดทรายริมฝั่งแม่น้ำ รับสั่งแก่นายชนะว่าพระองค์จะบรรพชาถือเพศบรรพชิตณที่นี่ให้นำเครื่องประดับและม้ากัณกะกลับพระนคร เจ้าชายสิทธัตถะทรงตั้งพระทัยว่าเมื่อได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงจะเสด็จกลับมาเทศนาโปรดพระประยุรญาตินั่นเองค่ะ ค่ะ พระพุทธรูปปางที่สองนะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางรับมธุปายาสนะคะ ซึ่งอยู่ในอิริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิพระหัตถ์ทั้งสองข้างออกยื่นออกไปข้างหน้า เป็นกิริยาบถรับข้าวมธุปายาสนะคะ บางแบบอยู่ในอิริยาบถนั่งห้อยพระบาทค่ะ ส่วนประวัติความเป็นมาของปางรับมธุปายาสนะคะ เช้าวันเพ็ญวิสาขะหรือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีระกา เป็นวันครบรอบชนมายุสามสิบห้าพรรษาของพระโพธิสัตว์ นางสุชาดาธิดาของเศรษฐีผู้หนึ่ง แห่งตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ได้นำถาดทองคำบรรจุข้าวมธุปายาสนะคะ มาแก้บนแต่แก่รุกขเทวดาที่ต้นไทรใหญ่นะคะ ครั้นเห็นพระโพธิสัตว์นั่งประทับอยู่ที่ต้นไทรใหญ่ทรงมีรัศมีออกมาจากพระวรกายแผ่ซ่านไปทั่วปริมณฑลนะคะ เข้าใจว่าเป็นรุกขเทวดา จึงนำข้าวมธุปายาสไปถวายพร้อมกับถาดทองคำ พระองค์ทรงแบพระหัตถ์ทั้งสองข้างออกมารับข้าวปายาสนั่นเองค่ะ ค่ะ พระพุทธรูปปางที่สามนะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางรับยาคานะคะ ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้นะคะ ได้อยู่ในอิริยาบถพระหัตถ์ซ้ายห้อยลงข้างพระวรกายนะคะ ส่วนพระหัตถ์ขวานะคะ ได้ห้อยลงมาด้านหน้านะคะ ในประวัติความเป็นมาของพระพุทธรูปปางรับยาคานะคะ พระบรมโพธิสัตว์ได้ทอดพระเนตรไปเห็นถาดทองคำนะคะ ลอยทวนกระแสน้ำดังที่อธิษฐานไว้นะคะ จึงโสมนัสหรือว่าดีใจเสด็จสู่ร่มสาละนะคะ ครั้นถึงเวลาบ่ายได้เสด็จกลับไปยังอัสถะ โพธินะคะ หรือว่าร่มโพนะคะ ระหว่างทางได้พบกับโสติยพราหมณ์นะคะ ถือหญ้ากุสะหญ้ากุสะนะคะ หรือว่าหญ้าคานะคะ มาแปดกำได้เดินสวนทางมานะคะ โสติยพราหมณ์ได้มีความเลื่อมใสแก่พระโฉมที่สิริของพระโพธิสัตว์นะคะ จึงน้อมถวายหญ้ากุสะให้ทั้งหมดแปดกำนะคะ ค่ะ พระพุทธรูปปางที่สี่นะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางเรือนแก้วนะคะ พระพุทธรูปปางเรือนแก้วนะคะ อยู่ในอริยบทนั่งขัดสมาธิในเรือนแก้วนะคะ พระหัตถ์ซ้ายหงายบนพระเพลาหรือว่าตักนะคะ พระหัตถ์ขวาคว่ำอยู่ที่พระชานุหรือว่าเข่านะคะ ในส่วนของประวัติความเป็นมาของพระพุทธรูปปางเรือนแก้วนะคะ ในสัปดาห์ที่สี่จากวันตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จขึ้นประทับนั่งขัดสมาธิณเรือนแก้วที่เทวดาเนรมิตถวายทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะ ทรงพิจารณาธรรมตลอดเวลาเจ็ดวัน สถานที่นั้นเรียกว่ารัตนเจดีย์ในหนังสือปฐมโพธิกถากล่าวว่าในสัปดาห์ที่หนึ่งถึงสัปดาห์ที่สามนะคะ พระชนพันรังสีหรือว่ารัศมีทั้งหกประการนะคะ ยังไม่ได้โอกาสออกมาจากพระวรกาย จนในสัปดาห์ที่สี่เมื่อเสร็จประทับนั่งขัดสมาธิทรงพิจารณาในเรือนแก้วแล้ว พระฉัตรพันรังสีจึงมีโอกาสได้ออกมาจากพระวรกายนั่นเองค่ะ พระพุทธรูปองค์ที่ห้าองค์นี้นะคะ ก็คือพระพุทธรูปปางประสานบาทนะคะ โดยพระพุทธรูปปางประสานบาทนะคะ อยู่ในอริยบทประทับนั่งขัดสมาธิ มีบาทวางอยู่ด้านพระเพลาหรือว่าตัก พระหัตถ์ซ้ายประคองบาท คว่ำพระหัตถ์ขวายกขึ้นเพื่อปิดฝาบาทนะคะ ในส่วนของประวัติความเป็นมาของปางประสานบาทนะคะ หลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว สี่สิบเก้า วัน พ่อค้าสองพี่น้องชื่อว่าตพุสะและภัลลิกะนะคะ ได้รับคำแนะนำจากเทวดา ซึ่งเคยเป็นญาติมาก่อนในชาติอดีตชาตินะคะ ให้นำภัตตาหารน้อมถวายแด่พระพุทธองค์ เพื่อประโยชน์แก่ทั้งสองสิ้นกาลนานนะคะ เมื่อปัตุกะปัตุสะและภัลลิกะนะคะ ได้ศรัทธาเลื่อมใสจึงเข้าไปทำการอภิวาทและถวายข้าวสัตตุก้อนและสัตตุผงนะคะ พระพุทธองค์ประสงค์จะรับแต่บาตรที่อภิมหาพรหมถวายในวันเสด็จออกจากบรรพชาได้อันตรธานไปนะคะ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่จึงได้ห่อนำบาตรศิลามาถวายองค์ละใบ พระพุทธเจ้าจึงทรงประสานบาตรทั้งสี่บาตรนั้นนะคะ ให้เป็นบาตรอันเดียวกัน แล้วใช้รับข้าวจตุก้อนและจตุผงนั่นเองค่ะ ค่ะ พระพุทธรูปองค์ที่หกนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางประธานโอวาทนะคะ หรือว่าจะเป็นปางประธานโอวาทปาติโมกข์นะคะ ซึ่งนะคะอยู่ในอริยบทประทับนั่งขัดสมาธินะคะ โดยพระหัตถ์ทั้งสองข้างยกขึ้นนะคะ จีบนิ้วพระหัตถ์ไว้เสมอพระอุระหรือว่าอกนะคะ เป็นอริยบทประธานโอวาทปาติโมกข์นั่นเองค่ะ ในส่วนของประวัติความเป็นมาของพระพุทธรูปปางประธานโอวาทนะคะ ณ พระเวชวังวิหารกรุงราชคฤห์นะคะ หลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ครบเก้าเดือนแล้วค่ะ ได้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าจาตุรงค์สันนิบาตนั่นเองค่ะ คือการประชุมครบองค์สี่นะคะ ได้แก่หนึ่งนะคะ วันนั้นเป็นวันจันทร์ หรือว่าเป็นวันเพ็ญเดือนสามนะคะ ส่วนสองนะคะ พระสงฆ์ทั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย สามนะคะ พระสงฆ์ทั้งหมดล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ผู้อภิญญาหกนะคะ สี่นะคะ พระสงฆ์ทั้งหมดเป็นเอหิภิกขุ หรือว่าผู้ที่มีพระพุทธองค์ประทานอุปสมบทด้วยพระองค์เองนั่นเองนะคะ ค่ะ ในวันนั้นพระองค์ได้แสดงโอวาทปาติโมกข์ในทางการเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยใจความสำคัญแห่งพระโอวาทนั้นนะคะ ได้แก่ละเว้นแห่งความชั่วทั้งปวง ทำความดี พร้อมทั้งทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส วันเพ็ญเดือนสาม ถือว่าเป็นวันทางสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ ถือว่าเป็นวันมาฆบูชานั่นเองค่ะ พระพุทธรูปองค์ที่เจ็ดนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรนะคะ ซึ่งอยู่ในอริยบทท่ายืน พระหัตถ์ทั้งสองข้างอุ้มบาตรนะคะ ตรงเอวนะคะ มีบาตรวางอยู่ที่ฝ่าพระหัตถ์อยู่ในท่าประคอง ในส่วนของประวัติความเป็นมานะคะ หลังจากที่พระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ได้แสดงพระเวสสันดรชาดกแล้วนะคะ เหล่าพระยุรญาตินะคะ ต่างถวายนมัสการทูลลากลับพระราชสถานนะคะ แต่ไม่มีใครทูลนิมนต์พระพุทธองค์ให้ไปรับภัตตาหารเช้าเลย โดยเข้าใจเองว่าเสด็จไปเสวยภัตตาหารในพระราชนิเวศนะคะ ครั้นรุ่งเช้าพระพุทธองค์ทรงทราบเองจากพระยุรญาติว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในปางก่อน เมื่อเสด็จมาประทับณพระนครพุทธบิดา จึงได้เสด็จไปบิณฑบาตเพื่อโปรดประชาชนนะคะ พระพุทธองค์จึงได้ไปออกบิณฑบาตตามประเพณีนั่นเองค่ะ พระพุทธรูปปางที่แปดนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางโปรดพระบิดานั่นเองนะคะ โดยอริยบทของพระพุทธรูปปางโปรดพระบิดานะคะ ก็คืออยู่ในอริยบทยืน พระหัตถ์ซ้ายอยู่ในท่าประคองบาตร พระหัตถ์ขวายกจีบนิ้วพระหัตถ์นะคะ ในส่วนของประวัติความเป็นมาของพระพุทธรูปปางโปรดพุทธบิดานะคะ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จบิณฑบาตในพระนคร พระเจ้าสุทโธทนะทรงเห็นว่าเป็นการ เลื่อมพระเกียรติของโอรสกษัตริย์นะคะ พระพุทธองค์ทรงตรัสอธิบายว่าเป็นพุทธประเพณี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีต และจะมาตรัสรู้ในอนาคตต่างก็ดำรงประชนชีพด้วยการบิณฑบาตนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นทรงแสดงธรรมเทศนาแก่พุทธบิดา ความว่าเป็นบรรพชิตไม่ควรประมาทในอาหารผู้ปฏิสุริธรรม ย่อมประสบสุขในปัจจุบันและอนาคต เมื่อจบธรรมเทศนา พระพุทธบิดาก็ได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบันและกราบทูลอาราธนา พระพุทธองค์พร้อมพระสงฆ์สาวกให้เสด็จรับอาหารบิณฑบาต ณ พระราชนิเวศ พระเจ้าสุทโธทนะบรรลุอรหันต์ผลในเวลาต่อมานั่นเองค่ะ ค่ะ พระพุทธรูปปางที่เก้าองค์นี้นะคะ เป็นพระพุทธรูปปางเปิดโลกนะคะ โดยพระพุทธรูปปางเปิดโลกนะคะ อยู่ในอริยบทยืนอยู่บนดอกบัว พระหัตถ์ทั้งสองห้อยลงข้างล่างพระวรกาย ฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองข้างหันออกไปข้างหน้า เป็นอริยบททรงเปิดโลก บางแบบฝ่าพระหัตถ์ยกขึ้นทั้งสองข้างนะคะ ในประวัติความเป็นมาของพระพุทธรูปปางเปิดโลกนะคะ เมื่อครบกำหนดสามเดือนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระพุทธองค์ทรงทำโลกวิปฏิหาริย์นะคะ คือเปิดโลกทั้งสาม อันได้แก่เทวโลก ยมโลก และมนุษย์โลกค่ะ ให้มองเห็นถึงกันหมด ด้วยพุทธานุภาพเหล่าเทวดาในสวรรค์มองเห็นมนุษย์และสัตว์นรก มนุษย์มองเห็นเทวดาและสัตว์นรก สัตว์นรกมองเห็นมนุษย์และเทวดานะคะ แล้วจึงเสด็จลีลาลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สู่โสกัตตนครในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดนั่นเองค่ะ ค่ะ พระพุทธรูปปางที่สิบนะคะ ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้นะคะ เป็นพระพุทธรูปปางพยากรณ์นะคะ ซึ่งพระพุทธรูปปางพยากรณ์นะคะ อยู่ในท่าอริยบทบรรทมตะแคงขวานะคะ ลืมพระเนตรพระเศียรหนุนเขนนะคะ หรือว่าหมอน พระหัตถ์ซ้ายทอดทาบไปกับพระวรกาย พระหัตถ์ขวายกขึ้นตรงที่พระอุทัยหรือว่าท้องนั่นเองนะคะ ในส่วนของประวัติความเป็นมาของพระพุทธรูปปางพยากรณ์นะคะ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วนะคะ พระอานนท์โศกเศร้าเสียใจมาก จึงแอบไปยืนร้องไห้อยู่เพียงลำพัง พระพุทธองค์ได้ตรัสปลอบว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง จะหาความเที่ยงแท้จากสังขารแต่ที่ไหน ทุกสิ่งเกิดในเบื้องต้นต้องแปรปรวนในท่ามกลางและดับสลายลงในที่สุด ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจนั้นเป็นของธรรมดา ให้ละความโศกเศร้าตั้งใจปฏิบัติธรรม จากนั้นทรงสรรเสริญความดีของพระอานนท์และทรงตรัสพยากรณ์ว่าพระอานนท์จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ก่อนที่คณะพระสงฆ์จะปฐมสังคายนานั่นเองค่ะ